ทำเวลานะคะเพราะว่าวันนี้ เรามีนักร้องนะคะ รับเชิญ
ศิลปินนะครับศิลปินรับเชิญนะครับ
ศิลปินรับเชิญนะคะศิลปินซึ่งเป็น เปรียบเสมือนครูบาอาจารย์ของน้องๆนะคะที่เข้าร่วมประกวดร้องเพลงนะคะ เห็นพี่แล้วกันนะคะ <laughs> พี่เป็นไอดอลนะคะ
ครับ นั่นหลายๆผลงานเพลงก็ อยู่ในความทรงจำของทุกท่านนะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็น่าจะได้พบกับนักศิลปินที่ทุกท่านเราคอยนะครับช่วงนี้นี้ เป็นการแสดงของหนูๆน้องๆนะครับลูกหลานของเรานะฮะว่าไงนะครับ เอ้าสมชายลูกอย่าส่งฮะ
ทำไมไม่มีมาอะไรให้ลูกชายเอ้ย
พ่อไปอยู่ไหนพ่อไปเมาอยู่ไหน เหลือเวลาอีก20 วินาทีนะครับ อยู่ไหนครับสมชาย
สมชาย ส้มชายเอ้ย
ให้ต้องร้องเพลงเรียกนะ
ส้มชาย ให้มันอาย เรียกให้พ่อมันอาย
มาอะไรหมดอ่ะโอเคครับเดี๋ยวช่วงนี้
ให้อภัยให้อภัยให้อภัย
เดี๋ยว เรา
แบงก์ก็ได้ค่ะ
มาอะไรหมด
มาไล่หมดก็แบงก์อาจารย์สมชาย
ไม่ต้องเกรงใจนะ แบงค์ร้อยสัก20 ใบห้อยคอลูกเจ้าของเองไม่เป็นไรหรอก ตอนกลับบ้านเอาคืน
กลับบ้านก็เอาคืน
โอ้โหนี่ต้องลูกหม้อเนี่ยฮะ
โอ้
โอ้โหเต้นก็ไม่ค่อยเต้นนะยืน
ยืนเรียนแบบท่าเมาบอล
ได้พ่อมาจริงๆนะ โอเคครับเดี๋ยวช่วงนี้ ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตนะครับให้นั้น ลูกนักแสดงชุดแรกลงไปพักผ่อนก่อนนะครับเพราะช่วงนี้เราจะมีการแสดงอีกหลายชุดเลยนะครับ นะจาก น้องๆนะศิษย์ปัจจุบันนะครับของโรงเรียนเรานะครับ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะโต๊ะไหนที่เครื่องดื่มหมดแล้วเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเย็นนะครับอาจจะไม่ผสมอาจจะเพียวๆนะฮะ ด้านซ้ายมือของเวทีขวามือของเวทีนะครับซ้ายมือผมนะครับ นะทางด้านโรงเรียนของเราก็มีเครื่องดื่มนะครับมา บริการนะสำหรับทุกท่านนะครับนะพร้อมพวงมาลัยด้วยนะครับ
นอกจากพวงมาลัยนะคะเห็นเมื่อกี้บอกว่าพวงมาลัยหมด ทางโรงเรียนของเรานะคะมีดอกกุหลาบด้วยยังไงดอกกุหลาบก็ซื้อให้ลูกให้หลานได้นะคะ
เอายังเนี่ย เอายังเนี่ย <laughs> ครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องเชิญน้องๆชุดแรกลงพักผ่อนก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าการแสดงของเรายังอยู่อีกหลายชุดเลยนะฮะ คนไหนครับคู่ไหนฮะ แฝดน้องแฝด ครับยังต้องอยู่อีกเพลงหนึ่งใช่ไหม โอ้โหใช้แรงงานเด็กคุ้มเลย ครับผมเดี๋ยว เชิญน้องๆด้วยนะครับนะชุดต่อไปจะเป็นการแสดงของน้องชั้นอนุบาล1และอนุบาล2นะครับเต้นประกอบเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรนะครับ นะผู้ฝึกสอนครูวันธนาบุญคำครูวันเพ็ญสัพพรอดและครูสุดารัตน์ขำชัยโยนะครับผู้ควบคุมการซ้อม ครูกันธนิตแสนยากุล ครูนิสามนีรัตน์นะครับ
ค่ะแสดงโดยนะคะเด็กหญิงบุรินทร์เด็กหญิงวนิดาเด็กหญิงณัฐยาเด็กหญิงเด็กชายวีรรัตน์นะคะเด็กชายธนาโชติเด็กชายวรพจน์เด็กชายภัทรพลเด็กชายธนวัฒน์เด็กชายรัตนชัย เด็กชายสุภวิทย์ เด็กชายกิติภพเด็กชายพงษ์นรินทร์เด็กชายจักริดเด็กชายศิรพัฒน์เด็กชายชุติเดชเด็กหญิงตินยา ติน นานะคะเด็กหญิงรุ่งนภาเด็กหญิงปาจรีเด็กหญิงอาริสาเด็กหญิงชุติการเด็กหญิงชิชนกเด็กหญิงเพ็ญนภาเด็กหญิงพนิษสุภาเด็กหญิงสาวินีและเด็กหญิงวรรณสาค่ะ
เช่นเคยนะครับ ระหว่างที่ รอน้องๆเตรียมตัวนะครับ นะผู้ปกครองครับนะท่านใดที่ยังไม่ได้ซื้อพวงมาลัยนะครับนะตอนนี้รู้สึกว่าจะไปไว้ที่เดิมแล้วนะครับไป อุดหนุนกันได้นะครับพวงมาลัยนะครับแล้วก็มีดอกกุหลาบด้วยนะครับ นะท่านผู้ปกครองท่านใดนะครับนะยังไม่ได้ซื้อ นะเตรียมไว้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีเวลาจำกัดในการของนะ
แล้วรีบซื้อนะคะเพราะว่าอย่างเมื่อสักครู่ซื้อไม่ทันค่ะรีบซื้อไว้เลยนะคะ
น้องแม็กนะครับอนุบาล3 ขวบ เรียนเชิญขึ้นมาด้านหน้าเวทีด้วยนะครับอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ไหนครับน้องแม็ก ฟีโน่น้องฟีโน่น้องแม็กนะครับรบกวนขึ้นมาบนเวทีก่อนนะครับ น้องต้องเต้นชุดนี้อีกหนึ่งชุดนะครับ มาหรือยังเอ่ย นะครับยังไงก็เรียนเชิญแล้วกันนะครับนะสำหรับ นะ ขอใจเธอแลกเบอร์โทรนะครับ เรียนเชิญครับนะสำหรับศิษย์เก่าที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับนะเข้ามานะยังโต๊ะของท่านนั้นได้เลยนะครับวันนี้ทางด้านอาหารนะครับ อิ่มอร่อยนะครับกับโคลูกน้ำนะครับวันนี้วงดนตรี นะ ทำที่ตะวันแดนนะครับ วงดนตรีมาตรฐานนะครับของบ้านหนองสะเดานะครับวันนี้ คงจะได้รับใช้นะพ่อแม่พี่น้องนะครับในรูปแบบของนะรำวงย้อนยุคนะครับ
จัดไปกี่ยกดี จัดไปกี่ยกกันดีเรา
รอบเหมารอบไหนเราก็ขึ้นรอบนั้นแหละ
ใครเหมาเราก็ขึ้นเนาะ
ขึ้นเหมือนนักชุดนักเรียนนี่แหละ ใกล้พร้อมแล้วนะครับ นะท่านผู้ปกครองท่านใดที่ต้องการเก็บรูปเป็นที่ระลึกก็ ด้านหน้าได้เลยวันนี้รู้สึกนะบุตรหลานของท่านจะใกล้ชิดกับท่านมากนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นเวที ที่ รู้สึกจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับ
อยู่ในระดับสายตา
แดนเซอร์ด้านล่างพร้อมหรือยังคะ แต่นักดนตรียังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
โอ้โห พร้อมเหมือนกันเลย
เราเองไม่พร้อม เอ้า
โอ้โหเสียงดังๆครับเสียงปรบมือดังๆครับ โอ้โหสายกันใหญ่
ว่าเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อย่าบอกว่าเธอนะเธอน่ารักแค่ไหน จุดมากมายไปก็มันไม่ดีไม่งาม เลยแค่บอกชมแฟนน้ำของกันเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอมาโทรผู้ทางแล้วเอ้ยอยากบอกจะรอถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบไม่รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ว่าไงว่าไง
จะรักทั้งสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ย้อนจะโดนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ สี่คน เดียว พอเราซื้อพระมีมือดีฉกไป รักฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เข้าใจรักใจอย่างนี้ไว้ก่อนและดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบไม่รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ให้เลือกรักทั้งสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมฉันโดนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร ขอมอนิเตอร์กีตาร์เพิ่มนิดนึงค่ะ
มันเนี่ย
เบอร์โทรจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ว่ายังไงว่ายังไง
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ย้อนฉันโดนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร เบอร์โทรจะได้ยินเสียงรอสายแบบไม่รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้เฮ้ รักเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจะนอนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
เสียงตบมือดังๆให้กับน้องๆหน่อยครับ โอ้ ลูกใครหลังใครวะเนี่ยโอ้โห
โอ้ เขย่ากันมันค่ะ
<laughs> เอาให้เวลา1 นาที
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีทองนะคะลูกใครหลานใครนะคะ
เร็วๆครับมองหาผู้ปกครองของลูกๆ ผู้ปกครองเข้าไม่ถึงนะครับท่านใดคล้องแล้วกรุณา นักขยับออกไปด้านหลังด้วยนะครับ ลูกหลานของท่านมองไม่เห็นละ อ้าว เรียกไม่หันแล้วเรียกไม่กลับซะแล้วจะขึ้นเวทีอย่างเดียวแล้ว
ผู้ปกครองน้องมะปรางนะคะน้องมะปรางยังไม่มีมาลัยเลยนะคะ
อยู่ทางไหนครับยกมือฉายไฟด้วยครับ
อยู่ตรงไหนเอ่ย
พวงมาลัยนะครับด้านซ้ายมือของผมนะครับขวามือของทางด้านเวทีนะครับ
กติกานะคะ น้องๆคนไหนถ้าเกิดยังไม่มีมาลัยอยู่บนคอนะคะตรงเวทีไม่ได้นะคะ
ต้องอยู่บนเวทีก่อน
คุณครูกระซิบมานะคะ
เอาละว่าคราวนี้ลูกหลานใครอยู่คนสุดท้ายนะฮะ แตงโมอยู่ไหนเว้ย
ใครได้มากมีรางวัลด้วย อ้าวนับของตัวเองหรือยัง น้องแตงโมเล็ก
ท่านใดเป็นผู้ปกครองของน้องแตงโม
น้องแตงโมเล็กก็ยังไม่มีกับเขาเลยค่ะ
นะครับ อยู่ไหนผู้ปกครองครับ
ผู้ปกครองค่ะ
พวงมาลัยไม่มีขาย
พวงมาลัยไม่มีขายดอกกุหลาบดอกกุหลาบมี
เอาให้ผู้ปกครองให้คุณครูเก็บแล้วเอาไปไว้ด้านนู้นด้วยนะครับ
เรียนต่อ
นะจะได้มี จำหน่ายนะครับ คล้องแล้วคล้องอีกก็ได้นะครับนะผู้ปกครองท่านใดนะ ตอนนี้เหลืออีก30วินาทีนะครับ นะเดี๋ยวช่วงต่อไปเตรียมซาวลำสี่ภาคไว้เลยนะครับ เหลือเวลาอีก20วินาทีนะครับ โอ้โหขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าเลยพวงมาลัย นะ อย่างนี้นะครับนานๆนะครับเราจะได้ มีงานสังสรรค์ นะ รวมรุ่นกันสักครั้งหนึ่งนะครับ นะ ผมก็นึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะ
ใช่ค่ะ สมัยตอนยังเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆนะคะ
นะครับเห็น ท่านผู้มีเกียรติมาเยอะนะครับรู้สึก นะปลื้มใจนะจริงๆนะครับ
ตื้นตันเนาะ
อยู่ข้างบนจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับตอนนี้โต๊ะก็เต็มเกือบจะหมดอยู่แล้วนะครับ
เกือบจะหมดอยู่แล้วนะคะ
ครับ อาจจะเต็มไปแล้วเพราะว่าผู้ปกครองที่
อ๋อใช่
ท่านมายืนอยู่ด้านหน้านี่นะครับ5